สินเชื่อสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่แท้จริง อยากได้วงเงินสูงแต่ไม่ต้องค้ำ ต้องมาที่นี่ธนาคารไทยเครดิต สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้อ้อยจะขอเอาใจคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า ที่ประกอบอาชีพค้าขาย ที่ในตอนนี้ต้องการเงินทุนไว้หมุนเวียนหรือต่อยอดธุรกิจ ถ้าไม่มีความจำเป็นแน่นอนว่าไม่มีใครที่อยากจะขอกู้ แต่ถ้าขอกู้แล้วต้องขอกู้กับสินเชื่อที่ถูกกฎหมาย และถ้านึกถึงสินเชื่อสำหรับพ่อค้าแม่ค้า หลายคนต้องนึกถึงธนาคารไทยเครดิต ซึ่งหลายคนเคยขอกู้มาแล้ว อาจจะพอเข้าใจว่ามีรายละเอียดเงื่อนไขอะไรบ้าง แต่สำหรับคนที่ไม่เคยขอกู้ และกำลังมองหาสินเชื่อประเภทนี้ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับสินเชื่อของเขากัน ให้ลองฟังรายละเอียดหรือเงื่อนไขดูก่อน ถูกใจหรือตรงใจค่อยยื่นกู้ค่ะ สินเชื่อที่นำมาแนะนำในคลิปนี้มีชื่อว่า สินเชื่อนาโนและไมโครเครดิตเพื่อธุรกิจรายย่อย อ่ะเข้าเรื่องเลยใครสมัครสินเชื่อนี้ได้บ้าง ถ้าพูดกว้างๆก็คือพ่อค้าแม่ค้า ถ้าย่อยเข้ามาก็จะเช่นร้านขายเสื้อผ้าร้านเสริมสวย ร้านน้ำชากาแฟ ร้านที่อยู่ในตลาดสดหรือตลาดนัด เช่นร้านขายหมูขายปลาขายผักเป็นต้น ส่วนร้านอื่นๆที่อ้อยไม่ได้พูดถึง ก็ไม่ได้หมายความว่าจะสมัครไม่ได้นะ คือถ้าพูดทั้งหมดมันจะยาวมาก เอาเป็นว่าจะสรุปให้ฟังแบบนี้ค่ะ เงื่อนไขก็คือจะต้องมีหน้าร้านที่ชัดเจน และเปิดมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งปี สำหรับคนที่ขายของออนไลน์และไม่มีหน้าร้านจะสมัครไม่ได้นะคะ
Oh no!
มาดูที่ตัวสินเชื่อกันบ้าง สินเชื่อนาโนและไมโครเครดิต จะแตกต่างกันที่วงเงินที่อนุมัติ ดอกเบี้ยและเอกสารที่ยื่นกู้ สินเชื่อไมโครเครดิตจะใช้เอกสารเยอะกว่า เพราะวงเงินจะสูงกว่า ซึ่งจะมีรายละเอียดดังนี้ สินเชื่อนาโนเครดิตจะให้วงเงินเริ่มต้นที่ สามหมื่น สูงสุด หนึ่งแสน คิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกไม่เกิน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ส่วนสินเชื่อไมโครเครดิต วงเงินที่ให้กู้จะอยู่ระหว่าง หนึ่งแสนหนึ่ง บาท ถึง สองแสน บาท คิดดอกเบี้ยแบบเดียวกันคือลดต้นลดดอก แต่ไมโครเครดิตดอกเบี้ยจะถูกกว่า จะอยู่ที่ไม่เกิน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เป็นสินเชื่อหมุนเวียนเหมือนกันค่ะ ถ้าจ่ายคืนไปแล้วมีความจำเป็นต้องใช้ก็ถอนออกมาใช้ได้อีก โดยการถอนขั้นต่ำจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ส่วนระยะเวลาการผ่อนจะไม่ได้กำหนด จะทบทวนวงเงินเพื่อต่ออายุหรือไม่ต่ออายุทุกปี จุดไฮไลท์ก็คือจะไม่ต้องใช้คนหรือใช้หลักทรัพย์ในการค้ำ เพราะบสย.จะเป็นคนค้ำให้ และอีกจุดหนึ่งที่หลายคนคงอยากรู้ คือเช็คบูโรไหม คำตอบคือมีการเช็คเครดิตบูโรด้วย สิ่งที่จำเป็นต้องรู้ก่อนสมัคร ก็คือคุณสมบัติและเอกสารที่ต้องใช้ในการสมัคร คุณสมบัติข้อแรกเป็นบุคคลธรรมดา ข้อที่สอง สัญชาติไทย สาม มีอายุระหว่าง ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์และไม่เกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์ค่ะ ข้อสี่ มีวัตถุประสงค์ที่ใช้ในการประกอบธุรกิจเท่านั้น ข้อห้า ต้องมีประสบการณ์ในการประกอบอาชีพไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ปี คือเปิดร้านมาแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ปีค่ะ ข้อที่ หก มีสถานประกอบการชัดเจนสามารถตรวจสอบได้ และข้อ เจ็ด สถานที่ตั้งธุรกิจต้องไม่เกิน สิบห้า กิโลเมตรจากสาขาของธนาคาร ส่วนเอกสารที่ต้องใช้จะมี หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชนของเราและก็คู่สมรส อันนี้ในกรณีที่เรามีคู่สมรส สอง สำเนาทะเบียนบ้าน สาม กรณีที่สมรสให้นำใบสมรสไปยื่นด้วย สี่ สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากหน้าแรกของธนาคารไหนก็ได้ จะเอาไว้สำหรับรับเงินในกรณีที่เราได้รับการอนุมัติ และ ห้า จะเป็นเอกสารที่เกี่ยวกับอาชีพที่เราทำอยู่ เช่นสัญญาเช่า เช่าที่ เช่าล็อก เช่าแผง เช่าอาคาร รูปถ่ายหน้าร้าน บิลใบเสร็จต่างๆ หรือแม้กระทั่งทะเบียนการค้าหรือทะเบียนพาณิชย์ อันนี้ถ้ามีก็ให้นำมายื่นด้วยค่ะ โอเค ถ้าเตรียมเอกสารครบแล้วจะไปยื่นที่ไหน แนะนำวิธีที่รวดเร็วที่สุด ให้นำเอกสารไปยื่นที่ธนาคารไทยเครดิต สาขาที่อยู่ใกล้กับร้านของเราค่ะ และแจ้งว่ามาขอกู้สินเชื่อนาโนและไมโครเครดิต เจ้าหน้าที่ก็จะให้เรายื่นเอกสาร เขียนใบสมัครและก็วาดแผนที่ จากนั้นให้รอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ เพื่อนัดแนะว่าจะลงไปดูร้านวันไหน แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบร้าน จะมีการถ่ายรูปร้านค้า จะถ่ายรูปเราคู่กับร้านค้า ถ่ายรูปเสร็จ หลังจากนั้นให้รอผล เจ็ดถึงสิบสี่ วันทำการ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่โทรแจ้งผลและมี เอส เอ็ม เอส แจ้งให้ทราบด้วย ว่าผ่านหรือไม่ผ่าน ถ้าผ่านก็รอรับเงินเข้าบัญชีภายใน สาม วันทำการ สำหรับวิธีการจ่ายคืน จะมีให้เลือกจ่ายแบบรายเดือนและรายสัปดาห์ ตรงนี้อ้อยอยากให้สอบถามกับเจ้าหน้าที่ สำหรับคนที่ไม่ได้รับอนุมัติ เราก็สามารถสอบถามกับแบงค์ได้ว่า เป็นเพราะอะไรเราถึงไม่ได้รับอนุมัติ แล้วเราจะสามารถยื่นกู้ได้อีกเมื่อไหร่ ลองสอบถามดูนะคะ เราจะได้ทราบถึงเหตุผลว่าเป็นเพราะอะไร และใครที่ฟังจนจบคลิป ฟังดูแล้วถูกใจหรือตรงใจ เราค่อยยื่นกู้ค่ะ หากยังไม่ใช่แนะนำว่ายังไม่อยากให้ขอกู้ค่ะ ส่วนใครมีคำถาม สอบถามที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วเราจะกลับมาพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ